สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง four em Channel นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับ กับกิจกรรม Half Year Anniversary หรือว่ากิจกรรมครึ่งปีของ R Origin นั่นเองนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วเราจะสามารถได้อะไรจากกิจกรรมตรงนี้บ้างนะครับคุณผู้ชมอ่ะเข้ามานะครับอย่างแรกเลยคุณผู้ชม ตอนที่เราเข้าเกมมานะครับมันจะมีตัวเค้กนะครับเขียนว่า Half Year Anniversary ตรงนี้อยู่นะครับแล้วกดคุยได้เลยนะครับผมกดเข้ามาเนี่ยก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับอันแรกนะครับจะเขียนเป็น Half Year Anniversary Party นะครับไอ้ส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเช็คอินนะครับแชร์เกมแล้วก็ยิง water ball นะครับในส่วนของกิจกรรม Battle of Fenrir นั่นเองนะครับผมก็จะได้ของรางวัลไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญซึ่งนำไปแลกของรางวัลต่างๆได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นลอตเตอรี่นะครับที่เราจะจับรางวัลทุกคืนนะครับทุกๆสี่ทุ่มอย่างที่เขียนไว้ใน notepad เลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราได้ลอตเตอรี่ตรงนี้มาแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับมาตรวจสอบคูปองแล้วก็ prize pool ตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อถึงเวลาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะ run ตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่า ticket ของใครนะครับตรงกับตัวเลขที่มันขึ้นเนี่ยครับเราก็จะได้รับรางวัลไปนั่นเองนะครับรางวัลเนี่ยครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับรางวัลใหญ่เนี่ยก็จะเป็น แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด แมวนะครับแล้วก็ first prize นะครับเป็นรางวัลชุดนะครับ Pink Swan หรือว่า Luna Swan เป็นชุดสีชมพูของตัว Black Swan ที่ย้อมสีมานั่นเองนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่ดูสีไม่ค่อยจืดสักเท่าไหร่นะอ่ารางวัลที่สองนะครับเป็นลูกบอลที่เอาไว้ยิงหมาซึ่งไอ้ยิงหมาเนี่ยมันได้รับของรางวัลเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีไข่เฟืองแดงด้วยนะครับแล้วก็มีหนังสือการ์ดนะครับซึ่งจะสุ่มเป็น rare card แบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในช่วงเวลานะครับที่มันสุ่มรางวัลเนี่ยนะครับเราจะต้องออนไลน์ด้วยนะครับถ้าหากว่าเราไม่ออนไลน์นะครับจะถือว่าเป็นโมฆะในวันนั้นๆนั่นเองนะครับลอตเตอรี่เนี่ยก็จะถูกเคลียร์ออกไปนะครับในตอนตีห้านั่นเองนะครับทุกคนอ่าก็ประมาณนี้ครับในส่วนของอ่า lottery ticket นะครับอ่านิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้จ่ายนะครับโดยใช้แมวนะครับอ่าห้าสิบนะครับสองร้อย ห้าร้อยหรือว่า หนึ่งพันเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับนะครับลอตเตอรี่เพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับอันต่อมาก็คือ Ace Challenge นะครับ อันนี้เป็นจับคู่ไพ่นะครับผมซึ่งดู reward ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีอันดับด้วยนะครับ ถ้าหากว่านะครับเราทำติดอันดับนะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง จะได้รับของอะไรบ้าง แล้วก็จะมี quest ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รับนะครับเหรียญ Half Year Anniversary ไปนะครับผม แล้วก็ในแต่ละวันนะครับ เราสามารถเล่นได้ทั้งหมด สอง ครั้งต่อวันนะครับ วิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆนะครับ กดเริ่มมาก็แค่จับคู่ภาพนะครับ หาภาพบอสให้เจอนะครับอ่าแล้วก็จับคู่ไปอ่าอย่างอันนี้นะครับเป็น deck ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับก็จับคู่ให้มันครบนะครับผมทั้งหมดนี่ก็จะได้รับของรางวัลไปนั่นเองนะครับโอเคครับเมื่อเราครบแล้วนะครับผมก็จะได้รับนะครับลูกบอลเอาไปยิงเฟนเลียนะครับหรือว่าลูกโป่งน้ำแนว water ball นะครับเราสามารถต่ออีกแบบหนึ่งได้เลยก็สองรอบต่อวันเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมมากดรับตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับผม Polling Deck นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการนะครับเป็นการเปิดของนะครับได้ของด้วยแล้วก็ มีปันผลได้แมวคืนมาด้วยนะครับจาก Lucky Draw ตรงนี้นะครับมาดูทีละส่วนนะครับในการเปิดการ์ดเนี่ยเราจะต้องใช้ใบ clover สีชมพูในการเปิดหนึ่งใบนะครับแล้วก็แมวนะครับจำนวนห้าสิบนะครับต่อใบการ์ดใบหนึ่งนะครับในการเปิดแล้วก็อัตราการที่เราจะได้รับของเนี่ยมันจะมีเฟืองแดงอันใหม่ด้วยนะครับอันนี้ผมเรียกว่าเป็นเฟืองเด้งเลือดนั่นเองนะครับโหเหมาะสำหรับ Paladin สุดๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ในตอนที่เราเด้งเลือดเนี่ยแล้วก็จะยิ่งอึดขึ้นไปอีกด้วยนะครับผม อ่าโอเคแล้วก็จะมีพวกเฟืองแดงนะครับผมเป็นที่รีนะครับแบบผสมเป็น fragment นะแล้วก็เป็นเศษ rune เป็น rune นะครับผมมีของหินตีบัวมีเศษเฟืองแดงนะครับตามนี้เลยนะครับบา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  แล้วก็เมื่อเราเปิดครบสิบครั้งแล้วนะครับอันนี้ผมจะพูดภาษาชาวบ้านนะครับเปิดครบสิบครั้งแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ lucky draw มาด้วยนะครับซึ่งในการที่เราจะได้ lucky draw มาเนี่ยนะครับมันจะไปรวมแบบปันผลในแต่ละวันด้วยนะครับว่าอ่าปันผลเนี่ยมันจะวิ่งไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ซึ่งมันจะเฉลี่ยตามการ์ดห้าใบตรงนี้เลยนะครับผมอ่าการ์ดใบแรกเนี่ยนะครับก็จะหายากมากใบที่สองหายากลงอ่าหายากน้อยลงมานะครับใบสุดท้ายเนี่ยก็จะหาได้ง่ายมากๆเลยโดยสังเกตจากการรวบรวมของคนทั้งเซิร์ฟเวอร์อันนี้ผมจะไม่อธิบายให้งงตามตรงนี้เลยนะผมจะพูดง่ายๆเลยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับได้การ์ดใบแรกนะครับพูดง่ายเลยคือมันจะหายากมากแล้วคนเนี่ยก็จะมีน้อยมากยิ่งนะครับคนในเซิร์ฟเวอร์มีน้อยเรายิ่งจะได้ปันผลนะครับเยอะขึ้นไปด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับได้นะครับใบที่มีคนมีเยอะจากทางเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เนี่ยเราจะยิ่งได้ปันผลแบ่งน้อยนั่นเองนะครับใครที่ได้นะครับ ใบโซฮีนะครับใบกระต่ายหรือว่าใบบอลกันเนี่ยอันนี้เราก็จะได้แมวที่เยอะมากๆแล้วก็ใครที่ได้ใบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตรงนี้นะครับหรือว่าใบสุดท้ายเนี่ยนะครับทางด้านขวาเนี่ยเราก็จะได้รับแมวน้อยนั่นเองนะครับอ่าพูดง่ายคือมันเกลือนะถ้าออกทางขวานะครับแต่ก็ไม่เชิงว่ามันเกลือนะเราได้ของไปด้วยแถมได้ปันผลด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ได้เสียอะไรมากมายก็ได้กลับมาด้วยเหมือนกันแล้วก็ต่อมานะครับผมอ่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมนะครับอ่ายิงลูกบอลน้ำใส่เจ้าตัวเฟนเลียนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยนะครับเมื่อเรายิงไปถึงเลเวลเลเวลหนึ่งแล้วนะครับมันก็จะได้รับของแบบนี้มาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันดูระดับแต่ละระดับไม่ได้นะครับว่าของรางวัลต่อไปเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับของรางวัลเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นนะครับไอ้ลูกบอลตรงนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามสีมีสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีส้มนั่นเองนะครับผมสามลูกบอลนี้นะครับแตกต่างกันยังไงนะครับเรามาดูตรงโอกาสนะครับถ้าหากว่าเราใช้ลูกบอลสีฟ้านะครับของรางวัลเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับถ้าหากว่าเราใช้ลูกบอลสีม่วงนะครับของรางวัลเนี่ยมันก็จะขยับขึ้นมาแบบดีมากยิ่งขึ้นถ้าหากว่าเราใช้ลูกบอลสีส้มนะครับของรางวัลเนี่ยนะครับก็จะมีการ์ดอ่าเป็นการ์ดเฟนเลียด้วยนะครับผมเมื่อได้รับ damage นะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเรียก doppelganger เฟนเลียหรือว่าเรียกหมาออกมานะครับร่างที่แยกออกมานะครับสามารถโจมตีเป้าหมายได้สูงสุดสิบเป้าหมายในระยะสามเมตรเป็นเวลาสองวิด้วยนะครับส่วน damage เนี่ยเดี๋ยวต้องไปลองกันอีกทีเนาะอ่าหลังจากนั้นนะครับร่างก็จะหายไปนะครับแล้วก็ cooldown สิบอ่าสามสิบวินาที นะครับส่วนของรางวัลอื่นๆนะครับแน่นอนในลูกบอลสีส้มเนี่ยครับมันก็ต้องย่อมดีมากกว่าสีม่วงแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับก็ยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับกิจกรรมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับมีลูกบอลอันไหนนะครับเราก็ยิงอันนั้นเลยแล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่มีลูกบอลอันนี้นะครับเราสามารถใช้เหรียญเบอร์รี่ในการยิงได้นะครับแล้วก็ลูกบอลบางอันนะครับเราสามารถซื้อจาก Diamond Shop ได้หรือว่าใน Special Offer แบบเป็นแมวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมันจะมีอันที่แบบเราสามารถซื้อแบบเป็นเพชรได้ครับอย่างลูกบอลสีสีม่วงอันนี้นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอันดับด้วยนะครับถ้าหากว่าเรายิงติดอันดับนะครับมันจะได้รับของรางวัลด้วยนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับรูปแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีกรอบรูปด้วยนะครับมีจนถึงรางวัลอันดับที่ยี่สิบเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันจะยังมีในส่วนของการ์ดนะครับแล้วก็ส่วนแฟร์นะครับที่เป็นส่วนหัวอย่างสุดสวยเลยนะครับโอ้โหนอกจากนี้นะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับผมมันยาวซะเหลือเกินนะเพื่อนๆลองอ่านกันดูนะโอเคแล้วก็อันดับที่สองที่สามเนี่ยก็ยังได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่ารูปทรงเนี่ยมันก็จะไม่สวยเท่าอันแรกเนาะในส่วนของหน้านี้ก็ยังมีภารกิจส่วนตัวอีกนะครับผมแจกกันไม่หวัดไม่ไหวนะครับก็จะมีสร้างความเสียหายนะครับตามที่มันเขียนไว้นะครับแล้วก็จะได้รับของรางวัลต่างๆที่เขากำหนดมานะครับก็เยอะมากเลยนะครับทุกคนดูดิเยอะมากโหมีสัตว์ขี่อันใหม่ด้วยนะครับ Dream Wedding โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาภารกิจเนื้อเรื่องอันนี้เป็นแจกของแบบตึงๆเลยวันแรกเนี่ยเราก็ได้ใบสุ่มสัตว์นะครับหนึ่งร้อยใบแล้วนะครับผมแล้วก็มีกรอบรูปนะครับมีเหรียญอันนี้หนึ่งร้อยอันวันที่สองนะครับได้เฟืองทองนะครับได้ไข่เฟืองแดงนะครับผมแล้วก็วันที่สามนะครับมีกาชานะครับวันที่สี่ได้หินตีบวกวันที่ห้านะครับได้ใบ clover สีชมพูวันที่หกนะครับได้ออฟแมวที่เจ็ดได้ ในเรื่องของการอัพสัตว์ขี่นะครับวันที่แปดได้โซฮีไม่ใช่วันที่แปดได้กาชานะครับผมวันที่เก้าแกะสลักนะครับแล้วก็วันที่สิบจะเป็นแฟชั่นไอตรงนี้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมไอเหรียญสีชมพูเนี่ยเราสามารถนะครับมาแลกของตรงนี้ได้ซึ่งของเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็มีการ์ดที่เราจะสามารถนำไปฝากแล้วจะได้พวก พี วี พี นะครับ พี วี อี Redux ต่างๆด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสามารถซื้อไปฝากกันได้นะเขาบวกเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ได้เลยอย่างการ์ดไฟหลอดนะครับอันนี้จะได้ พี วี อี Damage Bonus นะครับบวกห้าสิบหน่วยนะครับผมแล้วก็เจ้ากระต่ายนะครับจะได้เลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เจ้าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับจะได้ พี วี อี Damage Reduction ห้าสิบหน่วยนะครับแล้วก็บอลกันจะได้ พี วี พี Damage Reduction ยี่สิบห้าส่วนการ์ดโซฮีนะครับจะได้ พี วี พี Damage Bonus บวกยี่สิบห้าหน่วยนะครับผมก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ที่จะแจกให้กับเราได้ไปเติบโตกันนะครับผมนอกจากนี้นะครับจะมี Half Year Flashback ด้วยนะเองนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับแอนิเมชันนะครับว่าเราทำอะไรมาบ้างแล้วนะครับเล่นมากี่วันแล้วนะครับแล้วก็สามารถดูแอนิเมชันแบบน่ารักน่ารักได้เลยก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าลงทุนนะผมว่าเป็นกิจกรรมที่น่าลงทุนเพราะว่าอะไรที่มันได้กลับมานะครับมีปันผลมีแมวแล้วเราก็สามารถนำไปต่อยอดต่างๆได้อีกแล้วก็อย่างที่บอกกันนะครับเวลาที่เราเล่นกิจกรรมไหนนะครับแล้วมันมีให้แลกอะไรแบบนี้เนี่ยผมจะบอกเสมอว่ามันคุ้มนะครับมันคุ้มมากๆตัวเราเติบโตแบบพัฒนาไปได้ไกลเลยนะครับคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะครับมันยังมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ออกมาด้วยนะครับผมเป็นสัตว์ limited time นะครับนั่นคือ วาคารี B หรือว่าอนาตชา B นะครับผมซึ่งเราจะต้องนะครับใช้ใบสุ่มสัตว์สีแดงในการสุ่มนะครับผมเพื่อนๆซึ่งสัตว์เลี้ยงใหม่ตัวนี้นะครับจะมีแพ็คให้เราซื้อด้วยนะครับในหน้า Special Offer นะครับใครที่อยากได้นะครับหรือว่าชอบนางจริงอยากจะ Evo นะครับก็มาซื้อแพ็คตัวนี้นะครับคุ้มกว่าแน่นอนนะครับที่จะกดตรงๆเนาะโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ